ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับ
ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่วมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลในวาระดิถี วันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 รับประพรมน้ำพระพุทธมนต์วิถีไทยวิถีพุทธ ณ วัดในไร่ ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง วันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 7:30 น.ร่วมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่า ณ วัดในไร่ เวลา 21 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี รับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันพุธที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7:30 น.ร่วมทำบุญตักบาตรต้อนรับปีใหม่ ณ วัดในไร่
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน
สิริโภคา ณมาสโย มหาลาโภ ภวันตุเต สิริมงคลเป็นที่มาของโภคทรัพย์ทั้งหลาย
วันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขออายุ ยืนยัง
สมที่หวังปองมัน
ให้พุทธพงษ์เชิดชันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานชีพจงผ่านโพยภัย
มุ่งในสิ่งใดสมในฤทัย
สวัสดีวันปีใหม่
ขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ร่วมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลในวาระดิถี วันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 รับประพรมน้ำพระพุทธมนต์วิถีไทยวิถีพุทธ ณ วัดในไร่ ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง วันอังคารที่ 31 ธันวาคม เวลา 7:30 น.ร่วมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่า ณ วัดในไร่ เวลา 21 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี รับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันพุธที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7:30 น.ร่วมทำบุญตักบาตรต้อนรับปีใหม่ ณ วัดในไร่ สิริโภคา ณมาสโย มหาลาโภ ภวันตุเต สิริมงคลเป็นที่มาของโภคทรัพย์ทั้งหลาย